ที่หกธรรมจักรกบวัเจนะสรเอวเมสุตังเอตังสุเมยังกะวาพารานาเสียงภะรติอุสิปตะเนมกะไถยตตะโคกะวาปัญจวัคคียติพุอะมันเตสิตุเวเมพิโหยอันตับปะปิเตนะนัเสวิตาพายโยจายังสามสุตังมสุภานิการุโยโคนีโนกมุโภติชนิโกนาริโยนาทสานิโตโยจายังอัตตรสมาทานุโยโครุโภอนาริโยนาทสานิติภุโภ แต่แตพิเวอุนเตอนุปมมัชิมาปฏิปทาตถาคตนอุปสมุทธาจักขุปรณียนักรณีอุปสมัยาปัญญาสมิายสงวัตติตมาจสสิเวมัชิมาปฏิปทาตถาคต่นะอุปสมุทธาจักขุปรนียานักรณีอุปสมัยาปัญญาสมอิานายสงวัตติเยามวะอริโยังที่พมคโยทังสมาทิิสมาสังกปส sa yang kuasa ko sa macam mana Kita tagi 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 Nak tagi tagi เพื่อขอรูุชันรปติตรมปิุสังเตอนปัญจราทมันธาูปกาทัปนะดวเครืยรัสัจจอย่างปห้าโนปวิดาันที่ลกขะหัตตาตตาที่นทนิสยติตังกามตหอตัหาพิทักษันหาอีทประ้วเรออุโรโชอาสัจจโยตสายวตัหาย่าเสมาสกันโนโตจักรภมิสัมที่อนาโยตัโ Pada kita beri perkhidmatan itu, maka kami ini berusaha, rasa cinta, memeluk adik-adik itu, mengusai di dalam semangat, di dalam semangat, dalam pos semangat, dalam semangat, dalam pos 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 semangat, suka samesa patipanna mo dapati panya udah pandi cha avadhi arogo patti tanpa meritam tukangan ya sacca sampadida tantameti koya bitte ananusa pejo tamme sucakupa udah padiya na udah pandi panya patipicha avadhi cha avadhi arogo patti tanpa meritam tukangan ya sacca dimeti koya bitte ananusa pejo tamme sucakupa แต่อันนั้นึกษสจตสุจริ่ยานั้นธี่ปัญญาที่วิชาธรรทีอาโรที่งสัตโยวริยสัจจังติมีนนี้ทาเยกุเอนั้นเสุตกเมสจิตุธยานัุ้ะรปัญญารปทิวิชาธรปมทิอามโรปท่ทงสัโยวาริยสัจจังตนีกอุเบอนนันเสุตึกเมสจิุจริตรยานุะรปัญญารปทิวิชารปทิอารมโรททัง ภูเขาดินรกรกต่ออายุสัจจะสัจจิตต์ตัณฑ์พิมพ์ที่ภเวณบุพเพนั้นลูกศิษย์เสด็จทำในสุจริตภูมิปารียานางปาริปันยาวปาริมุชฌาปาริอโลโถปาริจังพรมในจังภูเขาดินรกรกต่ออายุสัจจะสัจจิตต์ตัณฑ์พิมพ์ที่ภเวณบุพเพนั้นลูกศิษย์เสด็จทำในสุจริตภูมิปารียานางปาริปันยาวปาริมุชฌาปาริอโลโถปาริจังพรมในจังภูเขาดินรกรกต่ออายุสัจจะพิมพ์ ศยิะัมุตงุตปาีานางุตปาีาุตปาีลูกโตรปาทีทงโนิชางุขขนโรตธรมีปฏิปทาเยัสจันทจังพาเรปัตโตยะภเกตะสุเนุตงอว่าที่นี้นางอุตรปารีพรรณยาบุตรปลโกตปาีทางเริาง ดาวกีัจะจะนียที่เคยอุม์สุต่งสุเอวสัจเจสุดเอวสิบปริวัตังตวาสังการังทังานัสสนังพระสตรสุารสอิเนวตาวาหังที่เธยสเตรุตเลเสมาระเตสครัมเตสสัสนราพราณิยานะชายาสเทมุสายาอนุตรังสัมมาสัมโพติสัมพุตโตปจันสิิโตจะุโม ที่เคมุสจักรุิสวัสาจเจาสนันปาริวัตัางวาาตระในทัพทั้งานัสนั่สุิสุทธาโอโหเสียทาหังที่เคยเสวเกโเกศมาะเกสระมเกศสมแะพระมณียาปะชาญาเสวมุสายญานุตังสมมาสมปติอภิสมุทโปัจงดิเสีงยานันจับปันเมียทัศนาสุทปาที่อกุปานมุติเอมันติมาจาปินาติการมีกุณฑพโวติยัมมโวจะ เขาว่าอาจรมะนาปัญจวัคคียาปิดพักปัญจวัคคียาปิดพถ้าเขาว่าโตพาสิตาภินันทหมาสมัจัาปันวยทตานั่งนังพญมาในอายสมโตโอพญาศัมดิาชังวตามลรังธรรมจักรภูปารีอังิสมุทยะธรมังขับพันตังนิโรธธรรมมันเตว่าปิเปจากพระพาธรรมจากดวงมัน ตำมนเนวะเทวเนืวะมาเรเนืวะประมุ่นาววะเจนาจวาโลกาสมุตุมานังเทวานังสัตถ์สุตวะตวมหาราชกาเทวะสัตมุนสาววสุตตวมหาราชกานังเทวนังสัตังสุตวะตาอุติสัเทวะสัตมุนสาเวสุตตุปินสานังเทวะนังสัตตังสตวะยามาเทวะสัตมุนสาเวสุตตยามานังเทวะสัตมะนัวะดุิตาเทวะสัตมุสาเวสุต์ุตานังเทวะนังสัตังสุ มานะทิเทวาสัตมิสาเวสนิมาที่เทวาสัมิสาเวสุนีมานะที่นางวาสัตยิตวะการนตมิตวะสวัสดีเทวาสัมมิสาเวสุนารันีมิตวะสวัสดีนาง าเลนวาพรหมนาวาเตนะจิวาโลกาสเติอิเตาเตนะเทนะเตนะมูหุเตนะยาวะพรมโลกาสตตอภกาจิอันจัตาสหาสีโลกาทาตุสังกัมปิสังกักมปิสังตเวทิอปปามานจะโอลโลลาโลโอเซโกาุะโสอยตัมเวะเทวานาเทวานิพาวาตระภพวะอุทานาอุทานเสียอัญญาสสวะจักเพิดทนโยอัญญาสสวะจัโกเทโยติปุตังอัญญาสมโตโทโย คทันยาสัญญาก็ทันโยตเววนามัเอโหสีตุคือขัดไปบทที่เจ็ดถึงบทที่เก้า